รีสอร์ทเขาอุตส่าห์ให้ราคาตั้ง2 เท่า ต่อให้เลี้ยงควายไปทั้งชาติ พวกแกก็ไม่มีทางหาเงินได้เท่านี้หรอก
ออกไป ฉันไม่ขาย
ปากดีนักนะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณ
เป็นแค่คนบ้านนอกยังจะมาเรื่องมากอีก
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
โทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ คุณลุงคะ ขอโทษนะคะ
อ่ะมีอะไรเหรอหนู
พอดีว่าหนูมาตามหารีสอร์ทบ้านสวนเด็กยิ้มนะคะ จากตรงนี้ไปอีกไกลไหมคะ
ไม่ไกลหรอก ไปหน่อยก็ถึงแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
พ่อ ไปช่วยหนูดูคอกนู้นหน่อยดิ ไอ้เพชรมันหนีอีกแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวลูกไปก่อนนะหนู
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับพวกคุณทั้งสองคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนสาขาสระบุรีนะครับ
สวัสดีครับคุณกันพศ
สวัสดีค่ะ
ที่ผมเรียกตัวพวกคุณมาจากสำนักงานใหญ่ เพราะว่าผมมีเรื่องอยากจะให้พวกคุณช่วยครับ เพราะว่าพวกคุณเป็นมือหนึ่งของสำนักงานใหญ่
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
และถ้าพวกคุณทำสำเร็จ ผมมีค่าเสียเวลาให้พวกคุณแน่นอน
แล้วคุณกันพศจะให้พวกเราทำอะไรเหรอคะ
ซื้อที่นะครับ ทางเราอยากได้ที่ข้างๆ เพื่อทำการขยายรีสอร์ท ผมก็เลยอยากให้พวกคุณช่วยไปไกล่เกลี่ยกับเจ้าของที่ให้หน่อย
งั้นก็ง่ายเลยสิครับ เพราะผมเนี่ยมืออาชีพอยู่แล้ว
มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิครับคุณปีเตอร์ เพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาไม่ยอมขาย ขนาดผมให้ราคา2เท่าของราคาประเมิน เขาก็ยังใจแข็งไม่ยอมขาย
โห จริงเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ คนอย่างผมไม่มีคำว่าพลาดอยู่แล้ว
ฉันก็จะพยายามคุยกับเขานะคะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมฝากพวกคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ นี่เธอ เธอมาจากสาขาอ่างทองใช่ไหม
ใช่ นายมีอะไรเหรอ
เธอคิดว่าสาขาเล็กๆแบบนั้นน่ะ จะสู้ฉันได้จริงเหรอ
นายหมายความว่ายังไงอะ คุณกันพศเขาไม่ได้ให้เรามาช่วยกันเหรอ
ใช่ เขาให้เรามาช่วยกัน แต่ฉันไม่อยากร่วมงานกับคนอย่างเธอ เพราะฉะนั้นถ้าฉันเจรจาสำเร็จ เงินค่าตอบแทนทั้งหมด มันต้องเป็นของฉันคนเดียว ส่วนเธอถ้าเธอขายได้ ก็เอาทั้งหมดไปเลย แต่ มันคงไม่มีวันนั้นหรอก <laughs>
อ้าว เหนื่อยเหรอตรงโน้นยังไม่สะอาดเลยนะ
โหยพ่อ เร่งหนูขนาดนี้ พ่อก็มาช่วยหนูกวาดสิจ๊ะ
โอ้ยถ้าพ่อไปช่วยแล้วพ่อจะใช้เองทำไมลูก
ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ต้องเร่ง เดี๋ยวให้มากวาดเองซะนี่
เฮ้ย คุณกันพจน์จะเอาที่ดินนี้ไปทำอะไรเนี่ยลกก็ลก เหม็นก็เหม็น นี่เธอ เจ้าของที่อยู่ไหม
ทำไม คุณมีธุระอะไร
ไม่ใช่เรื่องของเธอ ฉันจะคุยกับเจ้าของที่
ก็ฉันเนี่ยแหละเจ้าของที่
ฮะ เธอนี่นะเจ้าของที่
ถ้าจะมาซื้อที่ข้างรีสอร์ทก็กลับไปเลยนะ ฉันไม่ขาย
นี่แค่คุยกันดีๆมันยากมากนักหรือไงฮะ
ถ้าคุยแล้วเข้าใจ ฉันก็คุยได้แหละ แต่ส่วนใหญ่มันคุยแล้วไม่เข้าใจไง ฉันก็เลยไม่อยากคุย
นี่พ่อหนุ่มกลับไปเถอะที่ผืนนี้ลุงไม่ขายหรอก
เรื่องมากกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ แหมหัวหมอกันจริงๆรีสอร์ทเขาอุตส่าห์ให้ราคาตั้ง2 เท่า ต่อให้เลี้ยงควายไปทั้งชาติพวกแกก็ไม่มีทางหาเงินได้เท่านี้หรอกแล้วยังจะดื้อด้านเก็บไว้อีกทำไม
เน่ ที่ของฉัน ฉันจะเก็บไว้ทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน
ปากดีนักนะ เป็นแค่คนบ้านนอกยังจะมาเรื่องมากอีกแกก็แค่ขายที่ทิ้งไป แล้วก็เอาเงินไปใช้ไม่ดีกว่าหรือไงแกจะมานั่งกอดที่ดินเหม็นกลิ่นขี้ควายของแกไว้ทำไม
ก็คุณมันคิดได้แค่นั้นไง ที่ดินผืนนี้มันมีคุณค่าสำหรับฉันมากกว่าเงินทองที่คุณเสนอให้ซะอีก เพราะฉะนั้นคุณก็รีบกลับไปซะเถอะ พวกฉันเสียเวลากับคุณมามากพอแล้ว เราไปกันเถอะจ้ะพ่อ
จะมาลองดีกับคนอย่างฉันใช่ไหม ได้
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ฉันพูดดีๆแล้วไม่ฟังมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ฉันกลับมาครั้งหน้าแกโดนหนักกว่านี้แน่
ต้องโตมาในสังคมแบบไหนเนี่ย ถึงได้เป็นขนาดนี้ได้
ขอโทษนะคะ พอดีฉันมาติดต่อซื้อที่นะคะ พวกคุณเป็นเจ้าของที่หรือเปล่าคะ
ออกไป ฉันไม่ขาย กลับไปบอกทางรีสอร์ทพวกเธอเลยนะ จะส่งใครมา ฉันก็ไม่ขายทั้งนั้น
เออ คุณใจเย็นๆ แล้วมาคุยกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ก็ฉันบอกว่าไม่ขายไง
เดี๋ยวก่อนนะลูก นี่หนูใช่คนเมื่อเช้านี้หรือเปล่า
คุณลุง คุณลุงที่ช่วยบอกทางหนูเมื่อเช้านี่
อ๋อ เธอนี่เอง
ใช่ค่ะ แต่ดูแล้วพวกคุณคงไม่สะดวกคุยใช่ไหมคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่รบกวน แต่ ฉันขอเข้าไปเดินข้างในได้ไหมคะ บรรยากาศดีเชียว เห็นแล้วคิดถึงบ้านนะคะ
ได้สิลูก
พ่อ จะให้เขาเข้าไปดูทำไม คนนี้เขาก็มาจากที่เดียวกับคนเมื่อกี้นั่นแหละ ขืนปล่อยเข้าไปทำที่ดินเราเสียหายขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ
เธอนะลูก เพราะว่าคนนี้ไม่เหมือนคนเมื่อกี้หรอก
ตามใจก็แล้วกัน
ตามสบายนะลูก
ค่ะ ขอบคุณนะคะลุง ฮะ คุณลุงคะ มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วยก่อนค่ะ แล้วค่อยเข้าไปดู
ขอบใจมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยดูแล้วคุณลุงแข็งแรงเหมือนกับวัยรุ่นเลยนะคะเนี่ย
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอก
หนูพูดจริงนะคะเนี่ย
อืม ขอบใจนะที่ช่วยงาน
ขอบคุณนะคะ
แล้วนี่ที่เธอมาทำดีกับพวกฉัน หวังจะให้พวกฉันใจอ่อน แล้วก็ยอมขายที่ให้ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะคะ ฉันเข้าใจ แต่ ฉันขอถามคุณหน่อยได้ไหมคะ ทำไมคุณถึงไม่ยอมขายที่ตรงนั้นล่ะ
แล้วเธอถามทำไมเหรอ
ฉันก็แค่สงสัยนะคะ ถ้าคุณห่วงเรื่องที่ทำกิน คุณก็เอาเงินที่ได้ ไปซื้อที่ที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นี่คะ
มันก็ใช่ แต่ความรู้สึกของพ่อฉันสำคัญกว่าเงินมาก พ่อฉันเขารักที่ผืนนี้มาก ไม่ยอมขายให้ใครมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ขนาดรีสอร์ทคุณส่งคนมาตื้อตั้งหลายรอบ ให้เงินตั้งหลายเท่า พ่อฉันยังไม่ยอมขายเลย ก็คงต้องรอวันที่พ่อฉันอยากขายเองแล้วแหละ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ฮะ ไม่ได้ทั้งคู่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ แต่คุณกันพลไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ คือครั้งนี้มันแค่สื่อสารกันผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ แต่ครั้งหน้าผมรับรองเลยนะครับ ว่าคุยได้แน่นอน
มันคงไม่มีครั้งหน้าแล้วล่ะครับ
หมายความว่าไงคะคุณกันพศ
ก็หมายความว่าผมจะส่งตัวพวกคุณกลับสำนักงานใหญ่ แล้วให้คนอื่นมาทำแทนไงครับ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณกันพศผมพลาดแค่ครั้งเดียวเองนะครับ
แล้วพวกคุณคิดว่าเขาเห็นหน้าพวกคุณซ้ำๆตามตื้อไปเรื่อยๆ เขาจะยอมขายที่ให้พวกคุณเหรอ เพราะฉะนั้นผมให้คนอื่นมาทำแทนพวกคุณจะดีกว่าครับ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
คุณวา
คุณลุง
นี่พวกแกมาทำอะไรอ่ะ
ก็จะมาขายที่ไงคะ
ฮะ ขายที่ คุณวายอมขายที่แล้วเหรอครับ
ทำไมถึงยอมขายที่ล่ะคะ
นั่นน่ะสิ ฉันไปตามตื้อตั้งนาน ทำเป็นเล่นตัว
ที่ฉันไม่ขาย ฉันไม่ขายให้คนอย่างคุณต่างหาก ทั้งทำลายข้าวของ แถมยังพูดจาดูถูกใส่พวกฉัน
ผมบอกให้คุณไปพูดกับเขาดีๆไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงนะครับคุณนุก อย่าไปเชื่อมัน นี่แกอย่ามากล่าวหาฉันนะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่รู้เรื่อง
พอได้แล้ว หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่คนอื่นได้แล้ว ผมเห็นแค่นี้ ผมก็รู้แล้วว่าคุณพูดจริง หรือคุณโกหก
คุณกันพศคะ ที่ฉันบอกว่าจะขาย ฉันขายแค่ครึ่งเดียวนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณวา แค่ครึ่งเดียวก็พอแล้วครับ
และฉันก็ขอให้คุณคนนี้ เป็นนายหน้า แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ
ฉันเหรอคะ
หนูนั่นแหละลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลุงขอบคุณมากเลยนะ
ไม่ติดปัญหาอะไรใช่ไหมคะ คุณกันพศ
ไม่ติดเลยครับคุณวา คุณลูกหมู ผมจะให้ค่าตอบแทนและค่าคอมมิชชั่นที่คุณขายที่ดินได้ทั้งหมดกับคุณเลยนะ
จริงเหรอคะคุณกันพศขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณปีเตอร์ คุณเตรียมตัวกับสำนักงานใหญ่ และรอรับรายงานจากผมได้เลย ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
คุณกันพลครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจครับ ให้โอกาสผมสักครั้งนะครับ นะครับ คุณกันพล
เฮ้ยตอนทำเราไม่คิด ทีอย่างนี้เรามาคิดได้ เนาะพ่อเนาะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้ม ให้ฉันอีกที